ครับเอาไปเฮ็ดตามเลยเฮ็ดง่ายๆครับผม ครับแกลลอนพลาสติกห้าลิตรนะครับ กุ้งฝอยตัวใหญ่ๆครับ ตามซ้อนบ่ครับพี่น้อง โอ้ อืม อู้สองตัว สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ เสาร์ที่อากาศหนาวเย็นนะครับยี่สิบสององศา พาพี่น้องลงมายามกุ้งฝอยครับมื้อนี้ มาดักกุ้งฝอยนะครับมื้อวานนี่ ยามมื้อแลง กุ้งกำลังเข้าดีครับช่วงนี้ น้ำลงนะครับหลังจากน้ำลง กุ้งกะกำลังเข้าดีครับ ไปครับผมไปลุ้นนำกัน หลังแรกแหกมาน ดีนะครับน้ำบ่ลงแห้งมือนี่ มือว่านนะเพิ่นปล่อยน้ำแห้ง สิจังก็มือว่านมือก่อนอยู่ครับนี่ เพราะว่าน้ำบ่ลงหลาย หลังแหลกแหกมานครับพี่น้อง โอ้หลังแหลก หลังแหลกก็เต็มเลยครับ น้องหลังเดียว มีแต่ตัวใหญ่ๆ เหยื่อกะคือเก่าละครับเหยื่อ หัวอาหารนะครับ หัวอาหารปลาดุก หัวอาหารปลาดุกปลานิ่นครับ ผสมกับลำขัวนะครับ เพราะว่าลำขัวจะเพิ่มความหอมดีแต่ว่าเพิ่นบ่ปล่อยเขื่อนแห้งครับมื้อนี้ โอ้โหสองหลัง อืม สองหลัง ในการครับ ครับหลัง น้องสามหลัง สามหลัง หลังนี้ครับพี่น้อง หลังนี้เป็นจังได ตัว ได้การครับได้การ ครับพี่น้อง ยามมาละ หกเจ็ดหลังครับแปดหลัง น้ำยังไหลแห้งอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวว่ายังปล่อยน้ำแห้งเติบอยู่ครับ น้ำไหลแห้งอยู่ อืม ไปครับพี่น้อง กสิขอยามไปเงาๆก่อนครับบ้านนี้ จังคอยมาชมบัตรย้ำแล้วพุ่นละครับ สิหมานหน่อยหมานหลายครับมือนี่ ครับหลังสุดท้าย น้ำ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  น้ำเกาะน้ำเกาะ สุดท้ายแฟนสวย สุดท้ายแฟนสวย อื้อหือ เพียบเลยครับ เต็มอันเนี้ย อืม อื้อหือ เหลืออยู่ เทออกให้เบิดเด้อครับ เสียดาย มันโตใหญ่เนาะ มีหดปลาเป่า เป่าสายันเนาะ ไป ครับผมกะยามมาครบเบิดทุกหลังแล้วนะครับ หาสิบหลัง ครับ สามารถไปเฮ็ดตามได้เด้อครับพี่น้องนี่ ครับเอาไปเฮ็ดตามได้เฮ็ดง่ายๆครับผม ครับแกลลอนพลาสติกห้าลิตรนะครับ หาซื้อเอาตามร้านของเก่านะครับ หรือตามโรงพยาบาลจะหลายครับ นี่ก็ซื้อมาแต่โรงพยาบาลนะครับเอามาล้างทำความสะอาดมาเฮ็ดเอา ครับ เบิ่งผลงานครับพี่น้อง โอ้ย กุ้งฝอยโตใหญ่ๆครับ ตามซ้อนบ่ครับพี่น้อง หลายก็เมื่อวานสองเท่า ครับเมื่อวานนี่กะขายได้อยู่ร้อย หกสิบบาทนะครับเมื่อวานนี้เหลือกินเจ้าของแหละครับ เหลือปันพี่ปันน้องเอาไปขาย ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง จะต่างกันนะครับกับกุ้งห้วยกุ้งไฟ กุ้งน้ำห้วยน้ำไฟบ่ตัวใหญ่ปานนี้เลยครับตัวบางงามปานนี้ ครับตัวตัวงามๆ ปลาซิวปลามัด กะเข่าอยู่ครับ ครับพี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ดตามได้ครับผมเหยื่อก็เหยื่อง่ายๆแหละครับหาได้นำบ้านเฮา ห้ำ ห้ำเข่าเฮาเนี่ยแหละครับเอามาขั่ว ขั่วให้สีดำๆจังหน่อยหอมๆแหละครับ มาผสมกับหัวอาหารปลานะครับหัวอาหารปลาหัวอาหารไก่ ได้เบิดครับ เข้าคือกัน ครับโอ้โหโตไง ก้อยกุ้งเต้นแซ่บๆครับพี่น้อง กุ้งงามๆ ครับ ผมก็จะเก็บเอาผักกระโดนเมื่อบ้านน้ำครับไปฝากกระเจ้าน้ำไปกินกับก้อยกุ้งน้ำก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ครับการหาอยู่หากิน การใส่ชีวิตน้ำมันนอกมันนาเฮา อยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาติ ใส่ธรรมชาติให้เป็นประโยชน์ครับ กะประหยัดค่าใช้จ่ายเฮา ครับ อีกทางหนึ่งกะสร้างรายได้ให้เฮานำครับ ครับอยู่กับธรรมชาติให้ถูกวิธีนะครับ อยู่แบบทำลายกะบ่แม่นได้ครับ ไปครับพี่น้องผมก็จะเก็บเอาผักกระโดนนะครับเมื่อบัด ขอบคุณครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ